วันนี้ไม่มีตัวอะไรเล่นครับ ก็เลยเอาอิกกี้มา offlane ครับ มันไม่สวยครับ ก็เลยเอา skin ฟรีครับ skin ฟรี 3 วันครับ โหดจัดครับ ไม่มีป้าย และนี่คือสิ่งที่โหดที่สุดในเกม ROV อิกกี้ offlane เปิดเกมมาครับ ผมเห่อ skin มากครับ ก็เลยปล่อย skill เล่นครับ stack หมดครับ พอเดินถึงป้อมครับ ผมก็ warp เลยครับ warp เลยโคตรเท่ครับโคตรโหดเลยครับ อันนี้ผมได้โซนเลนกับยีน่าครับ ผมปล่อย skill ใส่ครับ stack หมดครับ ไม่น่าใช้เลยครับ แล้วก็ปล่อยใส่มันอีกครับ มันหนีครับ มันหลบได้ครับ ผมก็เลยตี creep ครับ แล้วเพื่อนมาเติมครับ ผมก็เลยช่วยครับ ผมลัดปูเพื่อนมาได้ครับ ดีใจครับ แล้วผมก็รอ creep มาครับ creep มาก็ตีใส่ creep ครับ แล้วก็ stack ก็หมดเลยครับ แล้วก็ตีใส่อีกครับ แล้วก็ stack ก็หมดอีกแล้วครับ skill ก็หมดครับ ก็เลยปล่อยใส่ยีน่าครับ ยีน่าวิ่งไล่ครับ ไม่โดนครับ ก็เลยปล่อย skill ใส่ครับ ยีน่าหนีครับ ผมก็เลยตามครับ ผมยิงใส่ยีน่าครับ ยีน่าใกล้ตายครับ ยีน่า flick ครับ ผมก็เลยตามไปครับ flick ตามครับ ไม่ทันครับ หนีไปก่อนครับ เศร้าครับ ร้องไห้ครับ ตี creep ครับ ตี creep เสร็จครับ กลับไปครับ โดนป้อมตีครับ ใกล้ตายครับ ก็เลยตี creep ครับ แล้วก็กลับไปครับ เปิดสกอร์ดูครับ เศร้าใจครับ กากครับ ก็เลยตีลังกาครับ ตีลังกาแล้วก็เดินครับ เดินเข้าพุ่มครับ เข้าไปทำไมครับ โอ้เข้าไปครับ เข้าไปดูครับ รอไปเรื่อยๆครับ รอ creep ครับ creep มาแล้วครับ โหครับไปตี creep ครับ creep ยีน่าก็มาครับ ก็เลยปล่อย skill ใส่ครับ ยีน่าห้าวจัดครับ แต่ยีน่ากลัวครับ ก็เลยปล่อย ulti ใส่ครับ ตายครับ
แก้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 ครับ
เก่งครับ ก็เลยตี creep ครับ creep หมดครับ มีความสุขครับ อ้าวยังไม่หมด อ้าว หมดแล้วครับ มีความสุขครับ ห้าวครับ เข้าพุ่มเขาครับ ก็เลยตีป้อมเลยครับ creep เวกมาครับ ก็เลยเก็บเลือดเลยครับ เก็บเลือดแล้วก็ skill หนึ่งใส่ครับ ใส่มั่วครับยีน่ามาครับ stack หมดด้วยครับ ก็เลยวิ่งหนีครับ กลัวครับยีน่าวิ่งตามครับ skill ใส่ครับ พยายามจะฆ่าผมครับ ผมก็เลยสวนครับ วิ่งหนีเลยครับ กลัวครับยีน่าใกล้ตายครับ ก็เลยตามครับ ตามสุดจัดครับ เพื่อนมันมาเติมครับ ผมก็เลยตายเลยครับ นาราย่าใกล้ตายครับ อาร่าทุบครับ ตายครับ เช็คสกอร์ครับ ผมโคตรกากครับแล้วทาร่าก็ไปเดี่ยวกับเรนดิสครับ เพื่อนมันมาเติมอีกคนครับ ก็เลยไปช่วยครับ ดูเหมือนทาร่าจะไม่ไหวครับ ใกล้ตายครับ โดนรุม 3-1 ครับ กำลังไปช่วยเพื่อนครับ ไม่ทันครับ ทาร่าตายครับ ผมก็เลยกลับเลนครับ กลับเลนเจอยีน่าครับ ฟินิกซ์ตามมาครับ เอาไม่ตาม ยีน่าก็เลยอ้อมไปครับ จะเอา buff แดงครับ ผมก็เลยสกัดไว้ครับ ยีน่าใกล้ตายครับ ผมก็เลย ulti ใส่ครับ ตายเลยครับ ผมก็เลยตี creep ป่าครับ แล้ว creep อีก wave หนึ่งก็มาพอดีครับ ก็สวยสิครับ ก็เคลียร์ creep เลยครับ ไม่มี skill ครับ โอ้โห เศร้าจัด ก็เลย skill ใส่ครับ แล้วก็ตีครับ ตีแล้วก็ stack หมดครับ ก็ร้องไห้เลยครับ แล้วก็ตี creep แมลงครับ แมลงตีผมครับ ตีเจ็บครับ เลือดออกเลยครับ ผมก็เลยล่อมันออกมาครับ ล่อทำไม แล้วยีน่าก็เกิดพอดีครับ ผมก็เลยเข้าไปเดี่ยวกับยีน่าครับ ผมกลัวครับ เลือดน้อยครับ ก็เลยยิงใส่รัวๆครับ ยีน่ากลัวผมอีกครับ ผมก็เลยยิง ulti ใส่ครับ แต่กดไม่ไปครับ เกมดีครับ ผมก็เลยจะลองอีกรอบครับ ไปครับ แต่ไม่โดนครับ ผมใกล้จะตายครับ ยีน่าวิ่งตามผมครับ ยีน่าหิวจัดครับ ฟิกมาเอาผมครับ แต่ก็เอาไม่ได้ครับ ผมเกือบตายครับ ดวงดีจัดครับ ก็เลยวาร์ปกลับบ้านครับ เอฟเฟกต์วาร์ปสวยจัดครับ creep ก็เลยตีป้อมเลยครับ เพื่อนนัวกันเลนกลางครับ โอ้ดูสกอร์ครับตัวนี้ผมเก่งมากเลยครับ ก็เลยกลับเลนครับ กลับเลนแล้วเคลียร์ creep ตามปกติครับ แต่ยีน่ามาครับเกิดตอนไหนครับ ไม่รู้ครับ ผมก็โดน stun ครับ เครียดครับ ผมก็เลยปล่อย skill ใส่ครับ ไม่โดนครับ ล็อก creep ครับ ร้องไห้เลยครับ เพื่อนทักมาครับ ก็เลยปิดไว้ครับ ผมก็เลยปล่อย skill ใส่ยีน่าครับ ยีน่าตายครับ ผมรู้สึกมีความสุขครับ ก็เลยตีป้อมครับ ตีโคตรแรงครับ ลินดิสมาเติมครับ ผมก็เลยวิ่งหนีครับ วิ่งหนีก็เลยป้อมแตกเลยครับ ดีใจครับคิกซี่ไปครับ ผมก็เลยตามครับ แต่ไม่โดนครับ มันวิ่งเร็วครับ มันโปรครับ ผมก็เลยเคลียร์ creep เลยครับ ไม่กลับบ้านครับ ไม่อยากกลับครับ ขี้เกียจครับ ก็เลยวาร์ปเลยครับ วาร์ปเท่มากครับ ชอบครับ ป้อมก็เท่ครับ ดีใจครับ มีความสุขครับ ก็เลยกลับบ้านครับ ก็เลยหิวเลือดครับ เช็คสกอร์ก่อนครับ แต่เคสตีป้อมครับ โกรธครับ แค้นครับ แต่ไม่ไปครับ กลัวครับ ก็เลยจะไปเอายีน่าครับ ชอบครับ ระเบิดครับ เช็คสกอร์เลยครับ เช็คสกอร์แล้วเดินไปครับแหลมมากครับ ก็เลยเคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep ครับผม เคลียร์ creep แล้วไปตี creep ป่าเขาต่อครับ เขาโกรธผมแน่เลยครับ ก็เลยจะไปเอา creep ครับ เจอ creep ครับ ไม่ไปครับ จะตี creep ป่าครับ ปูเกิดครับ ก็เลยตี creep ลินดิสครับ creep ลินดิสใกล้ตายครับ ก็เลยทำครับ ตายครับ creep ยีน่าดูเหมือนจะแค้นจัดครับ ก็เลยวิ่งไล่ครับ ก็พยายามตีครับ creep ยีน่าวิ่งไล่ผมครับ จะเอาผมให้ได้ครับ แต่ก็ไม่ทันครับ ตายครับ ผมก็เลยตี creep ครับ creep ตัวนี้ถึกมากครับ ถึกกว่า creep ยีน่าครับ แต่ก็ไม่รอดครับ ก็เลยตี creep ป่าต่อครับโหดจัดครับ creep ป่าคีผมครับ ผมใกล้ตายครับ ผมก็เลยเคลียร์ creep ครับ ใช่ครับ ผมเคลียร์ creep แล้วก็ตีป้อมไปด้วย แต่ตอนนี้ผมโดนป้อมตีครับ ลินดิสครับ จะฆ่าผมครับ ผมใกล้ตายครับ ผมกด skill หนึ่งครับ ลินดิส skill ใส่ผม ผมตายครับผม เครียดเลย ผมเกิดมาครับ ผมแค้นจัดครับ ผมก็เลยวิ่งไปครับ ผมวิ่งไปครับ วิ่งด้วยความเร็วครับ น่ารักครับ น่ารัก ป้อมแตกครับ เพื่อนกำลังขึ้นบ้านครับ ก็เลยรีบวิ่งไปครับ ขี่เสือครับ ขี่ช้างครับ ก็เลยวิ่งไปครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยมากครับ หมึกก็ตายเลยครับ หมึกตายครับ ยีน่ามาครับ ยีน่าแหลมครับ ยีน่าตายเลยครับ ผมก็เลยยิง ulti ใส่ครับ โดนครับ โดนนิดเดียวครับ ก็จะเอานาตาย่าครับ แต่แหลมไปหน่อยครับ ก็เลยถอยออกมาครับ ไวโอยิงใส่ครับ ไม่โดนครับ โดน creep ครับ ผมก็เลยตี creep ครับ รวมกันอย่างนี้ก็โดนเยอะครับ โดนเกือบหมดทีมครับ ก็เลยโดน skill ลินดิสไปครับ ไม่เจ็บครับ เบาครับ มันตดครับ นาตาย่าเยี่ยวใส่ครับ เยี่ยวสีม่วงครับ ผมก็เลยบุกเข้าไปครับ โดนลาดครับ ร้องไห้ครับ ไวโอไล่ฆ่าผมครับ ผมก็เลยวิ่งหนีครับ กลัวครับ มันแรงครับ ทาร่าลงมาครับ ทาร่าไม่ไฟครับ ไวโอก็มาครับ ผมก็เลยยิงใส่ครับ ไวโอเกือบตายครับ เศร้าครับ ผมก็เลยปล่อย ulti ใส่ครับ ไม่โดนครับ ไอ้ creep เข้าครับ creep เข้าผมก็ตีป้อมครับ ทาร่าก็แทงให้ครับ ไอ้คิกซี่ทำอะไรไม่รู้ครับ ผมก็เลยตีป้อมครับ ผมเก่งครับ ผมโหดครับ เขาตีกันครับ ไม่มีใครเห็นครับ ผมก็เลยตีเขาครับ ไม่ตีป้อมแล้วครับ ไม่ชอบครับ creep ก็หมดครับ วิ่งหนีครับ กลัวครับ ผมกลัวครับ เลือดน้อยมากครับ
แต่ว่าไอ้
ก็เลย skill หนึ่งใส่ครับ วิ่งไปครับ ขึ้นบ้านครับ บ้านจะแตกครับ ไม่รู้ทันไหมครับ บ้านแตกครับผม ชนะครับ โอ้โห โคตรง่ายครับ เอ้ย victory ครับ